คลิปนี้อยากโดนทัวร์ลงครับแชร์ไปเลยกลุ่มไหนก็ได้ที่คิดว่าเขาจะมาบัฟกันว่าอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่าอยากนั่งอ่านคอมเมนต์แบบมันๆนะจัดมาให้ได้ปะเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับของมีแบรนด์ EcoFlow River 2 240 วัตต์อาวรีวิวไปแล้วละเอียดมากทุกหัวข้อ กับอีกตัวหนึ่งครับเป็น Powerbox DIY ไม่ว่าจะซื้อมาทำเองหรือจ้างเขาทำเราจะไม่เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะอันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่มี FC เยอะไหนเข้ามาถล่มกันหน่อยดิ กับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนของผมเนี่ยสั่งมาประกอบด้วยตัวเอง โดยที่คลิปนี้เนี่ยเราจะอ้างอิงความเป็นกลางด้วยการเอาสเปคเนี่ยมาแบเบอร์กัน แล้วก็เอามาเทียบกันว่า ฝั่งนี้เหนือชั้นกว่า อันนี้ชนะอย่างไร อันนี้ไม่เหมือนกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากเรื่องแรกครับ นั่นคือราคากันก่อนเลย เพราะว่าในฝั่งของ EcoFlow River 2 240 วัตต์อาวเนี่ยเขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ 7,990 บาทครับ แต่บางช่วงเนี่ยจะมีเทศกาลหรือมี flash sale ที่ลดลงไปหรือประมาณ 6,000 กว่าบาท อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ช่วงโปรนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการแจกโค้ดเป็นแบบส่วนลดพิเศษอีก 1,000 บาท เพราะฉะนั้นใครกำลังเล็งอันนี้อยู่เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ แต่ในฝั่งของ Powerbox DIY เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าราคากลางเนี่ยมันไม่มี มันขึ้นอยู่กับว่าช่างที่คุณไปจ้างให้เขาประกอบแต่ละสำนักเนี่ยเขามีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเขาจะบวกกำไรอีกเท่าไหร่ แต่อย่างในกรณีนี้เนี่ยเพื่อนผมทำด้วยตัวของเขาเอง เขาก็สั่งสิ่งนี้จากร้านหนึ่งสั่งอันนี้จากอีกร้านหนึ่งมันก็จะตกอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าๆเอาล่ะเรื่องถัดมาที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Power Box อะนะนั่นก็คือเรื่องหน้าจอครับทำไมหน้าจอถึงสำคัญ ลองหยิบสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งขึ้นมาครับ แล้วมองไปที่มุมขวาบนของหน้าจอครับ เราจะพบว่ามันจะมีไอคอนแบตเขียนเอาไว้ ระบุเอาไว้ว่าแบตตอนนี้เหลือกี่ขีด หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่มือถือตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้บอกคุณกังวลใจปะคุณก็ไม่รู้ไงว่ามือถือของคุณเนี่ยแบตเตอรี่เหลือประมาณเท่าไหร่ละ แล้วมันจะใช้งานได้อีกเท่าไหร่ เราก็คาดคะเนหรือกะมันไม่ได้ Powerbox รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีหน้าจอกันเหมือนกัน แต่การแสดงผลต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เริ่มตั้งแต่ในฝั่งของ EcoFlow River 2 240 วัตต์อาวคุณจะเห็นว่าหน้าจอสามารถบอกได้ว่าแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ และเหลือการใช้งานอยู่อีกกี่ชั่วโมงแบตถึงจะหมด รวมไปถึงเขาสามารถระบุได้ด้วยว่ากำลังไฟที่เข้าไปชาร์จแบตเนี่ยเร็วกี่วัตต์ แล้วกำลังไฟที่เอามาใช้ออกเนี่ยใช้ไปกี่วัตต์ สิ่งที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาทำงานร่วมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ BMS หน้าจอ ระบบระบายความร้อนทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกันและเอาข้อมูลมาสรุปตรงนี้ได้ กลายเป็นการแสดงผลที่ครบถ้วนในระดับนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูในฝั่งของ Power Box ที่เราสั่งประกอบเนี่ยหน้าจอก็มาจากอีกโรงงานหนึ่งแบตเตอรี่ก็มาจากอีกร้านหนึ่งไอตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ก็มาจากอีกระบบหนึ่งแล้วก็มาประกอบยำเข้าด้วยกัน การทำงานร่วมกันเนี่ยมันไม่มีโปรแกรมไปสั่งไปถามไปสรุปผลไงก็เลยทำให้หน้าจอที่เราเอามาประกอบกันเนี่ยส่วนใหญ่บอกได้แค่ว่าแบตเตอรี่เหลืออีกกี่ขีด แล้วด้านข้างกันก็จะเป็นการบอกว่าแรงดันไฟเนี่ยตอนนี้มีอยู่อีกกี่โวลต์ซึ่งข้อมูลคร่าวๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสรุปแบบเบอร์เบอร์ได้ว่าเฮ้ยแบตตอนนี้เนี่ยมันเต็ม100นะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ 100%ครับ คุณลองครับ คุณลองเอาอะแดปเตอร์ชาร์จไฟเสียบเข้าไปชาร์จดูสิ แล้วสังเกตที่อะแดปเตอร์เนี่ยมันจ่ายไฟเข้าไปหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอะแดปเตอร์ยังคงจ่ายไฟเข้าไปได้อยู่ ทั้งที่แบตเตอรี่มันขึ้นว่าเต็ม 100%แล้วก็ตาม ซึ่งนั่นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ตรงกับความเป็นจริง อาจจะมีความคลาดเคลื่อนสักประมาณ 2 3 4%หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าเกิดว่าเวลาเราใช้กำลังไฟเยอะๆ ยกตัวอย่างต่อพัดลมที่กินไฟประมาณสัก 200-300 วัตต์ก็คือเป็นพัดลมอุตสาหกรรมอะไรก็ว่าไปอะนะ พอเวลาเราดูที่หน้าจอเนี่ยตอนแรกเขียนไว้ว่า 100%พอเราเสียบพัดลมเข้าไป มันดีดเด้งจาก100มาเป็น 40%เลย กลายเป็นว่าไงครับ อ้าวเอาเมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลยทำไมอยู่ดีๆ แบตมันใกล้หมดแล้วอะไรประมาณนี้ เมื่อเราปิดพัดลมปุ๊บแบตมันเด้งกลับมาที่ 5 ขีดเหมือนเดิม ถ้าเกิดอ้างอิงจากมือถือสมาร์ทโฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องลดลงทีละ1ถูกไหมอ่ะอย่างยกตัวอย่างจากแบตเตอรี่ 100%ก็จะต้องลดทีละ 1 เป็น 98 97 96 เหมือนกับ Powerbox รุ่นที่เขามีมาตรฐานในการแสดงผลแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Powerbox ประกอบหรือ DIY เนี่ย จะกลายเป็นว่าแบตเตอรี่จะเด้งจาก 100 มาเป็น 99 แล้วเด้งลงมาเป็น 30 เป็น 20 เลย เพราะฉะนั้นครับ เรื่องการแสดงผลหน้าจอนั้นแตกต่างกัน อยู่ที่คุณเลือกนะคราวนี้เรามาพูดถึงสิ่งสำคัญของ Powerbox นะครับ นั่นก็คือใช้สำหรับการเก็บไฟไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟใช้ ตัวไหนใช้ไฟได้เยอะกว่า เริ่มตั้งแต่ในฝั่งของ Powerbox DIY ครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เพื่อนผมประกอบขึ้นมาภายใต้งบที่ผมตั้งเอาไว้ เราจะได้ความจุไฟอยู่ที่ 760 วัตต์อาวหรือถ้าเทียบเป็นมิลลิแอมผมไม่รู้ว่าคำนวณถูกไหม แต่ถ้าผิดทัวร์ก็อย่าเพิ่งมาลงผม ก็ไปเขียนอันที่ถูกไว้ในคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยแล้วกัน ผมคำนวณออกมาได้ 230,000 มิลลิแอมอาวครับ เรามาดูในฝั่งของยี่ห้อมีแบรนด์ครับ EcoFlow River 2 240 วัตต์อาวอันนี้คือชื่อรุ่นของเขานะ ความจุก็ตรงตัวครับ 240 วัตต์อาวตัวเลขนี้เทียบเป็นมิลลิแอมได้อยู่ที่ประมาณ 75,000 มิลลิแอมอาวคุณลองเทียบกันได้เลยว่า 2 รุ่นนี้เนี่ย โอ้โห ความแตกต่างนั้นกลับขั้วกันเลย ในฝั่งของ EcoFlow River 2 เบาแสนเบาครับ 3.5 กิโลกรัม นี่ยกแขนข้างเดียวได้สบายๆ ชูขึ้นนี่ แต่ในฝั่งของ Powerbox DIY 7 โลกว่าครับ ในงบที่ใกล้กันมากๆ ฝั่งนี้เราซื้อแบตเตอรี่มาได้จำนวนเยอะกว่า มันก็เลยได้ความจุมากกว่า เพราะแบตเตอรี่ข้างในมันเยอะ มันก็เลยหนัก พอแบตเตอรี่มันเยอะ มันก็ต้องเอาไปใส่ในเคส หรือตัว body ที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยกข้างนี้ด้วยแขนข้างเดียว เอาง่ายๆครับ ผมเรียกว่าหนักเลยครับสำหรับคนแคมปิ้งอาจจะมองว่ามันไม่หนักหรอก เพราะว่าเต็นท์ลมของเราเนี่ยเกือบ 30 โลอ่ะ 7 โลนี่ถือว่าเบาอ่ะก็แล้วแต่คนครับ ผมไม่ได้บังคับใครให้คิดตาม เรากำลังแบเบอร์สเปคให้ทุกคนได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปคิดต่อแล้วกัน คราวนี้มาดูในเรื่องของการจ่ายไฟครับ เราจะมาพูดถึงว่าใครจ่ายไฟได้แรงมากกว่า เริ่มตั้งแต่ในฝั่งของตัวมีแบรนด์ครับ EcoFlow River 2 240 วัตต์อาวเนี่ยสามารถจ่ายไฟแบบปกติสุขได้อยู่ที่ 300 วัตต์ แต่เขามีฟังก์ชันหนึ่งเรียกว่า surge หรือว่าการจ่ายไฟที่กระชากแรงสูงมากกว่านี้เป็นระยะเวลาสั้นๆ คือถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้ของคุณเนี่ยมันใช้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณสัก 500ถึง600 วัตต์ในอัตราที่พีคสุดเนี่ย Power Box เนี้ยทำได้ เราอาจจะบิดให้มอเตอร์มันทำงานประมาณสัก 15-30 วิ ตัวนี้เนี่ยเขามี surge มากกว่า 300 วัตต์ได้ แต่ไม่เกิน 600 วัตต์ ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่อย่าลืมนะแบตเตอรี่ของเขาอ่ะแค่ 240 วัตต์อาวแสดงว่าการใช้งานหากว่าเราคาดหวังไว้ว่า ปกติต่อพัดลมได้ 3 ชั่วโมง ใช้งาน surge กำลังไฟ 500-600 วัตต์เนี่ยก็อาจจะใช้ได้ไม่ถึง 15 นาที อะไรประมาณนั้น คราวนี้มาดูในฝั่งของ Powerbox DIY ครับ รุ่นนี้เองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปสั่งให้ช่างเนี่ยเขาเอาอินเวอร์เตอร์แบบไหนมาติดตั้ง อย่างในตัวอย่างที่เราเอามาโชว์เนี่ยอินเวอร์เตอร์ของเขาอ่ะเป็นรุ่น1,000 วัตต์ก็จริง แต่เวลาใช้งานจริงเนี่ยมัน max สุดได้เพียงแค่ 500 วัตต์เท่านั้นครับ โดยที่ไม่มี surge หรือการใช้ไฟแรงสูงชั่วขณะครับ เอาเป็นว่าถ้ารู้อยู่แล้วว่าคุณเอาไปต่อเพียงแค่พัดลมแคมปิ้งหรือตู้เย็นแคมปิ้งไฟส่องสว่างแคมปิ้งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ Powerbox ทั้ง 2 รุ่นอะทำงานได้หมดครับ และผมก็ทดสอบมาให้ดูทั้งหมดแล้วนะว่าที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรเกินความเป็นจริงเลย แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าบางรุ่นที่ชอบถามกันเข้ามาเนี่ยมันก็เกินกำลังไฟ Powerbox ไปเยอะ ยกตัวอย่างเตาหมูกระทะไฟฟ้า หม้อชาบูไฟฟ้าอะไรพวกนี้เครื่องเชื่อมอย่างเงี้ย บางคนถามถึงเครื่องอะไรเนี่ย deep fry ที่อยู่ในร้านขายอาหารอะไรประมาณนั้นอะคือมันไม่ไหวจริงๆ มันเสียบมันอาจจะร้อนแหละ แต่มันร้อนได้สักพักนึงแบตมันก็หมดแล้วไง แต่จริงๆแล้วจุดเด่นอันหนึ่งครับ ที่ผมบอกเลยว่า ฝั่งของ Powerbox DIY จะแพ้แบบราบคาบเลย นั่นก็คือความเร็วในการชาร์จไฟเข้าไปเก็บไว้ที่ Powerbox คนเราเนี่ยมันมีหลากหลายความคิดครับ บางคนบอกเฮ้ยไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร <laughs> บอกว่าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรไง ผมแค่บอกว่าเรื่องนี้มันต่างกันมากเลย ระหว่างตีนเขาภูกระดึงกับยอดเอเวอเรสต์อ่ะมันต่างกันอย่างนั้นเลย ยกตัวอย่างในฝั่งของ Powerbox DIY ก่อนครับ วิธีในการชาร์จเนี่ยเราจะต้องใช้อะแดปเตอร์ที่มีความใหญ่ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าช่างที่คุณไปจ้างเขาประกอบเนี่ยเขาเลือกสเปคไหนมาด้วย อย่างในตัวอย่างเนี่ยเพื่อนผมเขาเลือกเป็นสเปค 14.6 โวลต์ 10 แอมป์อาวจะสามารถชาร์จ power box ได้เร็วสุดไม่เกิน 120 วัตต์ ผมก็เลยตั้งคำถามครับ ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้หรอกนะ ผมไม่เก่ง ผมก็เลยต้องไปถามคนที่เก่งกว่า และถ้าเราจะทำ power box ให้สู้ของมีแบรนด์ได้แบบชาร์จได้เร็วกว่านี้ทำได้ไหม วิธีง่ายๆเลยก็คือเพิ่มรูชาร์จที่เป็นอะแดปเตอร์หัวกลมเนี่ยมาอีก1รูกลายเป็นว่าเราจะต้องมีอะแดปเตอร์ใหญ่ขนาดทับตีนแตกเนี่ย2อัน มันถึงจะชาร์จได้เร็วในระดับประมาณ 200 วัตต์บวกๆ แต่มันก็พ่วงมากับงบประมาณที่จะสูงขึ้น แต่คราวนี้ครับ เราย้อนกลับมาที่ power box ของมีแบรนด์ EcoFlow River 2 เขาสามารถรองรับการชาร์จเร็วได้ตั้งแต่วันแรกโดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย และเขาก็ไม่ได้มีอะแดปเตอร์ใหญ่ขนาดทับตีนแตกในระดับนี้ เอามาให้คุณปวดกระบาลด้วยเวลาที่คุณจะขนไปไหนมาไหน เพราะว่าวิธีการต่อไฟของเขาเนี่ยก็แค่สายไฟเส้นตรงๆแค่นี้ครับ ไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์อะไรแล้ว เพราะว่าตัวแปลงไฟไปอยู่ด้านในของตัว power box ตั้งแต่ต้น คุณเห็นสายไฟอันแค่นี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จตัว power box ได้เร็วสุด อยู่ในระดับประมาณสัก 350 วัตต์ครับ ขนาดเมื่อกี้เราจ่ายตังค์เพิ่มรูชาร์จเป็น 2 อัน อะแดปเตอร์ก็ตั้ง 2 อันยังเร็วแค่ 200 กว่าวัตต์เอง อันนี้ 300 วัตต์ตั้งแต่วันแรกโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เร็วไหมครับ และความจุเท่านี้ที่เขาให้มาอาจจะดูน้อยครับ แค่ 240 วัตต์อาวเขาสามารถชาร์จไฟบ้านจาก0ไป100ใน 1 ชั่วโมงเท่านั้น แต่อันนี้เนี่ย โอ้โห ถามเพื่อนมาแล้ว อ๋อ นิว ประมาณคืนหนึ่งเพื่อน มึงก็นานไป <laughs> จะไปแคมปิ้งพรุ่งนี้เช้าอะแล้วตี 3อะเรายังจัดของกันอยู่อะแบตไม่มีทันเต็มร้อยแน่นอน แต่ในฝั่งนี้ผมท้าเลย คุณจะไปแคมปิ้ง7 โมงเนี่ยคุณชาร์จตอนตี 5ยังไงก็ทัน แต่แบตเขาให้มาน้อยไง คือถ้าเกิดว่าแบตเขาให้มาเท่ากัน แล้วได้เทคโนโลยีชาร์จตั้ง 350 วัตต์อะยังไงรุ่นนี้ก็ชนะในเรื่องของการชาร์จเร็วกว่าอยู่ดี ถ้ามาดูกันในฝั่งของ Powerbox DIY ที่เราประกอบขึ้นมาเองเนี่ย วิธีชาร์จจะมีแค่ทางเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าอยากได้หลาย ๆ วิธี คุณจะต้องเพิ่มเงินเข้าไป คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มให้ช่างเขาเนี่ยไปซื้ออะไหล่มาต่อนู่นนี่นั่นแล้วให้มันรวมอยู่ในระบบเดียวกัน แต่เอาเป็นว่าเอาแบบพื้นฐานง่าย ๆ สุด ๆ เลยเนี่ยที่อยู่ในงบเท่านี้เนี่ยก็คือจะต้องใช้อะแดปเตอร์รูปแบบหน้าตาแบบนี้แจ็คแบบนี้ช่องทางเดียวเลยครับ แล้วมันต่างยังไงกับ Power Box อีกอันนึงล่ะ เมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างว่ามันมีสายไฟเหมือนกันไม่ใช่หรอ Power Box ที่มีแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีวิธีสำรองมาให้เยอะมาก เริ่มตั้งแต่เมื่อกี้เลยปลั๊กไฟบ้านเป็นรูปแบบหนึ่งและที่จะไม่พูดซ้ำรูปแบบที่2ครับสามารถต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ได้ ก็คือมันจะมีช่อง DC อยู่ด้านหลังตรงนี้ ซึ่งไอแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องซื้อเพิ่มครับ เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดบนดงบนดอย หรือในที่อุทยานที่เขาไม่ให้ต่อปลั๊กไฟเนี่ยเราก็กางแผงโซลาร์เซลล์ได้ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณคุณอีก เพราะบอกขายเท่าไหร่ รวมส่วนลดประมาณสัก 6,000 ใช่ไหมแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยประมาณ 8,000 ครับ มันต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้แต่มันแพงกว่า power box อีกอ้าวก็แล้วแต่คนอยากจะซื้อไปใช้ไงเขาไม่ได้บังคับนะครับ คุณไม่ได้อยากได้แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเขามีวิธีที่ 3 ในการชาร์จอีก ก็คือคุณจะเห็นว่าด้านหน้าของ power box มีพอร์ต USB Type C ซึ่งมือถือทุกคนตอนนี้นะเป็น Type C หมดแล้ว iPhone รุ่นใหม่ก็ Type C Android รุ่นใหม่ๆก็เปลี่ยนเป็น Type C กันหมด ไม่มีใครเป็น Type แปลกประหลาดแล้วครับ เพราะว่าเขาสามารถใช้อะแดปเตอร์มือถือเนี่ยเสียบตรงๆกับ USB Type C ด้านหน้าของ Power Box ได้เลย ตั้งแต่แรกไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้น แต่ว่าความเร็วในการชาร์จเนี่ยอาจจะช้าหน่อยครับ คุณจะได้กำลังไฟในการชาร์จเร็วที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 60 วัตต์ครับ อันนี้ผมก็ทดสอบมาแล้วว่ามันชาร์จเร็วได้ 60 วัตต์ จริง ๆ ตามภาพนี้เลย เฮ้ย เมื่อกี้เราพูดไป 3 วิธีในการชาร์จไฟเข้าแล้ว เขายังมีวิธีสุดท้ายครับ อันที่ 4 ก็คือในกล่องเนี่ยเขาจะให้เป็นหัว power outlet ที่ใช้กับพอร์ตจุดบุหรี่ในรถยนต์เนี่ยสามารถลากมาเสียบกับตัว power box ได้ที่พอร์ตด้านหลังสีเหลืองๆ ที่เป็นแจ็ค DC ตรงนี้นะ แต่วิธีการนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมเองผมก็ไม่ใช้แน่นอน เพราะมันเป็นการดึงไฟมาจากรถยนต์มาเก็บใน power box กลายเป็นว่าเรามีไฟไปใช้ตอนแคมปิ้งแต่ว่าขากลับแบตเตอรี่รถยนต์เราหมด เออก็ไม่ work เอาเป็นวิธีสำรองแล้วกันเล่าให้ฟัง เอาล่ะคราวนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของพอร์ตการใช้งานปลั๊กรูปแบบต่างๆ ว่าเราสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้าง แล้วมันเสียบพร้อมกันได้กี่อุปกรณ์ เอางี้ผมเริ่มจาก EcoFlow River 2 ดีกว่า เพราะว่ามันคือสเปคตายตัวไง ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีปลั๊กสำหรับการเสียบไฟบ้าน รูปแบบขากลมขาแบน3ขาเสียบได้หมดครับ มีมาให้ 1 พอร์ตที่อยู่ขวามือด้านบน แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นไฟ DC 12 โวลต์ที่เขาจะมีเป็นจุกซิลิโคนกลมๆเนี่ยสามารถถอดออกมาได้ครับ แต่ระวังหายนิดนึง เพราะว่าเขาไม่มีตัวคล้องเกี่ยวมาให้ตั้งแต่ต้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นพอร์ต USB Type A อีก 2 พอร์ตครับ สามารถชาร์จเร็วพอร์ตละ 12 วัตต์ได้ กับ USB Type C มีมาให้ 1 ช่องครับ สามารถดึงไฟออกไปใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้เร็วสุดอยู่ที่ 100 วัตต์ คราวนี้ครับเราโยกย้ายส่ายสะโพกมาในฝั่งของ Powerbox DIY ขีดเส้นใต้ วงเล็บ กากบาท ดอกจันทำทุกอย่างตัวหนาตัวแดง เขียนเอาไว้ให้หน่อยแล้วกันว่า สเปคตรงนี้เนี่ยมันดิ้นได้ครับ มันแล้วแต่ว่าคุณไปสั่งช่างว่าให้ทำยังไง ให้ทำนู่นทำนี่เอากี่พอร์ต จริงๆอ่ะคุณสามารถทำเป็นปลั๊กไฟบ้านอ่ะที่เป็นลักษณะไฟ AC แบบเนี้ยใส่ไปเลย 10 พอร์ตก็ได้ครับ มันแล้วแต่งบคุณไง มันแล้วแต่คุณไปสั่งยังไงเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคฝั่งเนี้ยไม่ตายตัว แต่ผมยกตัวอย่างเป็นสิ่งที่เพื่อนผมประกอบมาให้แล้วกัน เพราะราคาเนี่ยมันใกล้กันย้ำอีกที ในที่นี้เนี่ยเขาใส่เป็นปลั๊กไฟบ้าน รองรับหัวกลมหัวแบน3ขาอะไรเนี่ยใส่ได้เหมือนกันหมดนะครับ ใส่มาให้ 2 อันด้วยกัน สามารถต่อพัดลมอันนึง ต่อเป็นตู้เย็นพกพาอันนึงพร้อมกันได้นะครับ และที่สำคัญคือเขาใส่สเปคที่มีฝาปิดแบบนี้มาให้ เวลามีละอองน้ำหรือมีหมอกลงช่วงเช้าเนี่ยไอ้พวกไอน้ำมันไม่หลุดลอดเข้าไปในช่องปลั๊กด้านใน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งคู่เขายังมีม่านนิรภัยมาให้ครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะไม่มีสะเก็ดไฟแลบออกมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสั่งช่างว่าให้เอาสเปคไหนมาใส่ด้วยนะครับ หากว่าคุณอยากได้แบบงบประหยัดมากๆ ปลั๊กตรงนี้อาจจะเป็นปลั๊กเปลือยเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีม่านนิรภัยก็ได้ เพราะว่าต้นทุนมันก็จะถูกลงไปอีกนะลำดับถัดมาครับ หากคุณอยากจะได้ไฟ DC 12 โวลต์เนี่ยอ่ะคุณก็บอกช่างไปเลยอยากได้กี่พอร์ต อยากได้ 20 พอร์ตก็ได้ เขาก็ใส่ให้ได้นะ เขาก็เจาะรูพุนเลยรอบๆเครื่องเนี่ย แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาเลือกสเปคมาดีหน่อยครับ มีฝาปิดไม่พอ มีตัวคล้องเกี่ยวด้วยเนี่ย เวลาถอดฝามันไม่หลุด ฝั่งนี้ไม่หายแน่นอนยกเว้นว่ามันขาดจากการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นพอร์ตการชาร์จโทรศัพท์ จะมี Type A กี่พอร์ต Type C กี่พอร์ต ความเร็วเท่าไหร่ คุณก็ไปบอกช่างให้เลือกของดีๆมาเลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับ limit และหากว่าคุณมีงบน้อยก็อาจจะได้ Type A ที่มันช้าๆ Type C ที่มันช้าๆหน่อย แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเพื่อนผมเลือกสเปคเป็น Type A 2 ช่องครับ ความเร็วในการชาร์จ 36 วัตต์ แล้วก็ USB Type C เนี่ยเลือกมา 1 ช่องเท่านั้นนะ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จเพียงแค่ 44 วัตต์เท่านั้นเอาล่ะคราวนี้นะครับเรื่องของความพิเศษที่มันแตกต่างกันเอาง่ายๆ เรื่องง่ายๆกันก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของมีแบรนด์เนี่ยเขาแพงด้วยความที่ว่าเขาใส่เทคโนโลยีมา เขามีนักวิจัย เขามีนักค้นคว้า เขามีนักคิดค้นโน่นนี่นั่น เป็นลูกเล่นที่มันแบบแพรวๆใส่เข้ามา Powerbox ของ EcoFlow เนี่ยเขารองรับแอปพลิเคชัน สั่งเปิดปิดไฟพอร์ตนั้นพอร์ตนี้ตามช่วงเวลา หรือแม้แต่กระทั่งเราสามารถตั้ง limit การชาร์จ limit การใช้ได้ด้วย เพื่อเป็นการรักษาตัวสุขภาพแบตให้ใช้ได้นานมากขึ้นพูดง่ายๆครับ แบตเตอรี่เนี่ยหากเราอยากจะใช้แค่แบบเหลือ 5% แล้วตัดการทำงานไปเลย เพื่อให้แบบว่าแบตเตอรี่มันไม่เสื่อมเร็วทำได้ครับตั้งในแอป หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จไฟกลับเข้าไปเนี่ยให้ชาร์จเพียงแค่ 85% ก็พอ ไม่ต้องเต็ม100เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนับจาก0ไป100เป็น1 cycle เราก็ไปเปลี่ยนจาก0ไป 85% ก็ยังไม่ถึง1 cycle ก็กลายเป็นว่าเราได้อายุการใช้งานนานมากขึ้นอีกประมาณนึง แต่ถ้าเป็นในฝั่งของ Powerbox DIY เนี่ยโห ถ้าเกิดว่าคุณหาช่างที่เขาประกอบไอ้สิ่งนี้ได้แล้วมีแอปมาให้ใช้ด้วยตั้งแต่วันแรกเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าแอปเหล่านั้นเนี่ยเขาจะต้องไปหานักพัฒนาด้วยตัวเขาเอง แต่ในฝั่งของ EcoFlow เขาทำแอปมาให้ตั้งแต่ต้นโหลดฟรีได้เลยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS คราวนี้ครับเราเนี่ยได้ทำการอวยฝั่งนี้ไปโอ้โหลอยลิ้วขึ้นฟ้าไปอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในฝั่งของ Powerbox DIY กันดีกว่า เอ๊ะมันก็ต้องมีข้อดีบ้างสิวะ แล้วมันเป็นข้อดีสำหรับคนที่มีวิชา มีความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้า หรือการทำอะไรด้วยตัวเองได้ ซ่อมเองได้ เปลี่ยนอะไรเองได้ สิ่งนี้เนี่ยมันจะชนะเลิศไปเลยครับ เพราะว่าหากว่าใช้งานไปสักพักหนึ่ง แล้วพอร์ตนั้นพอร์ตนี้มันไม่พอ มันเสียต้องการจะเปลี่ยน อยากจะทำหน้าจอให้ใหญ่ขึ้น อยากจะเพิ่มปุ่มสวิตช์อยากจะเพิ่มแบตเตอรี่ให้มันใช้ได้นานกว่าเดิม คุณก็สามารถที่จะ เปิดฝา สามารถเปิดฝา <laughs> มันจะเปิดได้กี่โมงวะ <laughs> เปิดฝาครับและสามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่ด้านในด้วยตัวคุณเองได้เลย แน่นอนครับระบบที่ประกอบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ภายใต้ของความปลอดภัย เท่าที่คุณจะใส่เข้าไปด้วยตัวคุณเอง อย่างน้อยเนี่ยเบื้องต้นก็จะต้องมีระบบฟิวส์มีระบบสวิตช์มีระบบ BMS กระจายแรงไฟอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยสามารถตัดไฟเกิน สามารถตัดไฟต่ำได้ไอ้ระบบพวกนี้ต้องมีทุกเครื่องอยู่แล้ว แต่มันก็พ่วงมากับว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามภายในนี้ด้วยตัวคุณเองได้เลย หากว่ามันมีปัญหาจากอายุการใช้งาน เช่น ใช้ไปปีนึงแล้วไอ้พอร์ตอันนี้มันเสียว่ะต้องการจะเปลี่ยน คุณก็เปลี่ยนได้เลยครับ หรือถ้าคุณเปลี่ยนไม่เป็นคุณหาช่างแถวบ้านให้เขาลองทำดูก็ได้ เพราะว่ามันไม่ยากมันอยู่บนพื้นฐานของวิชาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ 101 สุดๆ เลยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นในฝั่งของของมีแบรนด์ครับ ฝั่งของ EcoFlow เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีประกันให้ตั้ง 3 ปีเนี่ยปลั๊กนี้ใช้ไม่ได้ เอ๊ะพอร์ตนี้ทำไมเสียบแล้วมันไม่มีไฟ ชาร์จช้าชาร์จไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อน แบตไม่อึดแล้วอะไรประมาณนี้ในช่วง 3 ปีนี้เนี่ยคุณติดต่อกลับเข้าไปที่ร้านค้าที่คุณซื้อมาได้เลย เพราะว่าอยู่ภายใต้การรับประกัน เห็นว่าเขามีโปรอะไรนะ ค่าอะไหล่เนี่ยฟรีให้ประมาณหลักพันบาทแบบกี่พันไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จ่ายเฉพาะค่าแรงช่างอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนอะไหล่ที่อยู่ด้านใน ซึ่งมันก็เป็นการง่ายที่สุดก็คือให้ช่างจากศูนย์บริการเขาทำให้เลยจบๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มพอร์ต อยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ คุณทำไม่ได้แล้วนะ ต้องเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเท่านั้น เนี่ยแหละครับ มันคือข้อกำหนด มันคือข้อแตกต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมก็จะต้องมีบทสรุปให้กับคุณผู้ฟัง คุณผู้ดูด้วย ว่าผมเองนั้นคิดเห็นอย่างไร เริ่มตั้งแต่เรื่องของงบประมาณก่อนครับ ทั้ง 2 รุ่นมันฟาดฟันกันไปไปมามาแต่ว่าแต่หลักๆ แล้วเนี่ยถ้าไล่กันไปทีละหัวข้อ หากคุณชอบเรื่องของน้ำหนักเบาพกง่ายก็ต้องเป็น EcoFlow ครับ แต่ถ้าเน้นว่าอยากจะได้กำลังไฟเยอะๆ ใช้ได้นานๆ เปิดพัดลมได้ยันสว่างโหบางทีเปิดได้ยันถึงเที่ยงถึงบ่ายอ่ะก็จะต้องเป็น power box ของ DIY ทำขึ้นมาเอง ถ้าเน้นว่ามีวิธีชาร์จที่หลากหลายรูปแบบก็จะต้องเป็น EcoFlow ครับ แต่ถ้าเน้นสั่งสเปคได้ตามใจอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากได้แบบนั้นแบบนี้ ก็จะต้องเป็น power box ที่ DIY ทำขึ้นมาเอง ผมให้คุณดูและตัดสินใจด้วยตัวเองได้เลย ผมไม่ไปตีกรอบครับว่าจะต้องอันนี้เท่านั้นนะ เฮ้ย อันนี้เลยคุณผู้ชมมองที่ทางนี้นะ คุณผู้ชมซื้อที่อันนี้นะ เพราะอันนั้นเพราะอันนี้เพราะนู้นนี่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 หรืออันนี้ซื้ออันนี้นะ ราคาตรงนี้ดีกว่าเยอะเลย อันนี้อุ้ยราคาต้องจ่ายแพงอีกเท่าไหร่นู่นนี่นั่นให้คิดกันเอาเอง และในเรื่องของราคานะ ผมย้ำอีกที ในฝั่งของแบรนด์เนี่ยเขาตั้งราคาที่แบบว่า fix ไว้อยู่แล้ว คือเขาขายเท่านี้ไม่มีขึ้นไม่มีลง มีแต่ส่วนลด มีแต่โปรโมชั่นแบบลดไปเรื่อยๆ มี flash sale อะไรอย่างเงี้ย แต่ในฝั่งของ Powerbox DIY เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปจ้างใครประกอบ แล้วคุณซื้ออะไหล่จากร้านใคร คุณสั่งจากร้านในไทยหรือร้านจากจีน คุณสั่งในช่วงที่มีโปรโมชั่นลดราคาหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าราคาอันนี้มันไม่นิ่ง มันไม่มีราคากลาง แล้วมันก็ยังไม่ได้รวมไปถึงค่าแรงค่าอะไหล่กำไรต้นทุนเลย เพราะฉะนั้นเราอ้างอิงมาจากสิ่งที่เพื่อนผมเนี่ยประกอบมาและเอามาอ้างอิงในคลิปนี้เฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเองได้เนี่ยมันก็จะประหยัดงบประมาณไปอีก แต่จะไปยากทำไมครับ ในเมื่อเขามีของแบรนด์น่ะประกอบมาให้แล้วทำมาให้แล้ว เรียกได้ว่าสั่งปุ๊บแล้วคุณก็นั่งรออยู่ที่บ้าน มาถึงแกะกล่อง แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยไง โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ ตรงนี้พอร์ตมันหลวมหรือเปล่าวะ ตรงนี้มันประกอบมาไม่แน่นเลย เอ๊ะ ตรงนี้ปลั๊กสายไฟมันจะหลุดหรือเปล่า ใช้งานแล้วมันจะร้อนเกินไปไหม มีระบบตัดไฟไหม เอาว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เปรียบเทียบกันแบบหัวข้อแบบตีกันไปตีกันมาเอามาแบบชนกันเลยตรงกลาง เอาเป็นว่าใครคิดเห็นแบบไหนจัดมาเต็มๆได้เลย ผมอยากเห็นว่าแต่ละคนมีแนวคิดประมาณไหน เพราะผมรู้อยู่แล้วแหละว่า คนชอบฝั่งนี้ก็เยอะ คนชอบฝั่งนี้ก็เยอะ ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในอนาคตก็จะมีสินค้าที่มันตอบโจทย์ทุกคนได้ตรงใจมากขึ้น เอาเป็นว่าผมคงต้องจากลาทุกท่านไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมทิ้งท้ายด้วยโค้ดส่วนลดของในฝั่ง EcoFlow นะ พอดีเขาให้มาหมดอายุประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว ถ้าเกิดว่าจะซื้อก็ซื้อตอนนี้แหละนะ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วดูคลิปนี้จนจบหากใครดูคลิปเปรียบเทียบแล้วยังไม่มั่นใจในฝั่ง EcoFlow ไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้ครับ รีวิว EcoFlow แบบเต็มๆ ในเวอร์ชั่นเอาไปกางเต็นท์นอกบ้าน test ให้ดูเลย ใช้ได้เท่าไหร่ ชาร์จเป็นอย่างไรทำอะไรได้บ้าง ไปดูคลิปนั้นอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน ส่วนในฝั่งของ Powerbox DIY เนี่ยผมไม่ได้รีวิวเต็มๆนะ เพราะว่ายืมเพื่อนมา ไม่ใช่ของผม ถ้าเกิดว่ามีรีวิว Powerbox อีก เดี๋ยวมาเจอหน้าผมกันอีกสักครั้งหนึ่งขอบคุณท่านครับ สวัสดีครับ